สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับ Hwandee Channel เนาะค่ะ มื้อนี้เราก็มีโอกาสได้เข้ามาในวัด ป่าโคกศรีเรือง เป็น มื้อนี้สิเป็น พิธีบวชพอดีค่ะ ก็เลยพอเสร็จจาก การบวชก็เลยเลยเข้ามาเบิ่ง มาเบิ่งสภาพของ ศาลาที่ทาง หลวงพ่อพระครูชินวงศ์วิวัฒน์เฮาก็ได้พาชาวบ้านเพิ่น รื้อ รื้อตัวนี้สิเป็นศาลาการเปรียญ หลังที่เพิ่นใช้ ศาลาการเปลี่ยนนะคะ หลังที่เพิ่นใช้อยู่เป็นประจำตอนนี้เพิ่นมี โครงการที่สิสร้างใหม่ ตอนนี้พระอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็ ก็นำพาชาวบ้านเฮาสร้าง ตัวนี้เป็นสร้างศาลาการการเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ กว้างยาว กว้างยี่สิบเมตร ป๊าด เสาห้าสิบต้น โอ้สาธุ <laughs> บุญหลายสายยาว ค่ะ อันนี้เพิ่นสิพาชาวบ้านสร้าง สร้างศาลาการเปลี่ยนศาลา ซึ่งศาลาหลังเก่าก็ ก็ชำรุดทรุดโทรมไปแน่แล้วค่ะเพิ่นก็เลย ถือโอกาส แทนที่สิซ่อมเพิ่นก็ได้โอกาสรื้อใหม่เลยค่ะเพราะว่าโบสถ์เฮาก็สร้างแล้วเรียบร้อย โครงการของเพิ่นเพิ่นก็สิเป็น เป็นสร้างศาลาใหม่ คือกันกับโบสถ์ใหม่นี่แหละค่ะ อันนี้ในช่วงนี้สร้างเพิ่นก็เริ่ม การ ร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านคือเก่าละค่ะ แม่อยู่บ้านไหนคะ
วังมนจ้า
วังมน อุ้ยแต่บ้านวังมนก็ลงมา <laughs> ใจเอาขนาดเลยมาสู่มื้อเห็นบ่ มื้อเจ้ามานอนพี่บ่
บ่มาแต่เช้า
โอ้มาแต่เช้าเอา ยามมื้อแลงเด้
ยามมื้อแลงก็กลับตอนห้าโมง
อืม แลงก็กลับ อันนี้ก็เป็นชาวบ้าน หลากหลายหมู่บ้านค่ะญาติธรรมของ เอ่อ หลวงพ่อใหญ่นะคะ ผู้เพิ่นที่มี จิตศรัทธาใจศรัทธา สิเป็น สิเป็นอาคารไม้เสาจำนวนห้าสิบต้นค่ะ อยู่วังมนคือกันบ่คะนี่ เออ ได้ได้ยินว่านั่นบ้านวังมนบริจาคไม้มาแล้วเด้ แม่นบ่ บ่บ่บ่จ้าได้จักต้น
บ่ทันได้อันนี้มันเอามาบ่ได้เด้คุณแม่มันเอามาบ่ได้
เดี๋ยวคุณแม่ลบก่อนเด้อคุณแม่ลบ
บ่อันแบบว่าเฮาเฮาเฮาแจ้งความจำนงไว้แล้วว่าเฮาสิเท่านั้นต้นเท่านี้ต้นสินะฮอดยามก็สิไปเอา
มันเอามาบ่ได้ตามนี้
ค่าป่าไม้ติ
กะซั่นเอามาแล้ว
อือ อืม
แต่ต้นใหญ่
มีแต่ต้นใหญ่ๆอยู่ในเขตไร่ของเฮาบ่
อยู่อยู่ในไร่ป่าอ้อยป่ามันนี่ล่ะ
โอ้
ใหญ่รุ่นเพิ่นเอานี่ล่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าสร้างอยู่ในหั้นสิได้แม่นบ่
ระวังมันสิล่องถือองค์เด้อน่ะ
เป็นตาได้บ่
มันมันมันก็บ่ได้คือเก่าเขาบ่ให้
เอาไม่ได้ค่ะมันเป็นอุทยานมันเป็นอุทยาน
เขาเขาบ่ให้ทำลายป่า อ๋อ
อุทยานเขาสิบ่สามารถเอาอย่างนี้
บ่บ่ไปแตะต้องอิหยังเขาเจ้าได้ เออ
เอออย่ามานี่เด้อเราคัน
อันนี้มันเสาจักต้นเนาะเนี่ยของเก่าเพิ่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
เมื่อวานเอาออกไปแล้วสอง
เสาห้าต้นห้า
อีพ่อสู้
อืม ยี่สิบยี่สิบคูณสี่สิบ ยี่สิบเมตร
เดี๋ยวนะค่ะ
มื้อนี้มาหลายบ่บ้านวังมน
ว่าว่าคุณได้ปะค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงจะเข้าดึงไปค่ะ สิ่งนะนะพ่อ ซิ่งซิ่ง สิ่งนะ ซิ่ง พี่จับ อย่าไปว่าพี่เขา
กว้างยี่สิบเมตร ยาวสี่สิบเมตร ค่ะตามแผนของเพิ่นที่เป็นอาคารไม้อย่างดี ก็ตามที่ได้เห็นที่เพิ่นเริ่มนั่นแหละค่ะเพิ่นพากันไป ศึกษาดูงานตอนนี้เราก็ไปใกล้ในเขต เขตบริเวณ ที่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ค่ะเพียงแค่ว่าได้เบิ่งอยู่รอบนอก เริ่มแล้วนะคะ จุดนี้ก็รื้อออกไปแล้วจุดนี้แต่ก่อนเคยเป็นหม้องตั้งที่เอ่อ เป็นเป็นเอ่อจุดที่เพิ่นพักอาหารค่ะ อาหารขึ้นโต๊ะสำหรับพระสงฆ์เวลาที่ เพิ่นสิฉันอาหาร ตอนนี้ก็รื้อออกไปแล้วเหลือแต่ตัวหลังใหญ่นี่แหละค่ะ ตอนนี้กำลัง รื้อหลังคา เฮาก็สิ ตอนนี้เราก็สินำเสนอเอ่อ ตัวนี้สิเป็น คลิปแรกเด้อค่ะ เราก็สิเก็บไว้เป็นประวัติของ <laughs> ดีค่ะ ของการก่อสร้างของอาคารตัวนี้ เพิ่นสิยกในวันที่สิบแปด สิบแปดกุมภาค่ะตามหลวงพ่อใหญ่เพิ่นว่า เป้าหมายเพิ่นสิยก ยกเสาขึ้น ยกเสาขึ้นในวันที่สิบแปดกุมภา ที่สิถึงนี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศในการ การทำงานของ ของทางวัดแล้วก็ทาง ญาติธรรมทางสร้างทั้งหลายแหละ <laughs> ทุกคนจิตอาสาทั้งนั้นค่ะ เฮาก็สิขอจบคลิป ลงไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยววันหลังเฮาก็สิ หาโอกาสมาเก็บภาพนำเสนอ ความคืบหน้าของ ของงานในในแต่ละมื้อ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ค่ะ